ก่อนมาทุ่งโอนน้ำมนก็จังว่าเองก่อนจะมีที่เด่นเมื่อเย็นใจเต้นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจผัวไม่โก ตกเย็นนั่งเล่นโชว์โอ้อย่างนี้ซึ่งลืมปี ชาวนา แม่ตายใจโลงน้องคงมีไข่เต็มท้อง ไว้ตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา ไข่ก็เต็มตัวเต็มตัวผัวก็ไม่มา น่าอายและอายหน้า แม่ผู้จ้าเป็นดารากลาง
สามารถลองนะรอบนี้นะครับ สิ้นสุดตันทีน้องมีละผัวใหม่ไปนะ
ช่างเถอะ
แม่กับพ่อก็วอนให้กันละเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายใจลอย จากกรมระวังจะส่องแสง
ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอย โซ โซ
สิ้นสุดตันทีน้องมีละกิ๊กใหม่ไปนะ
ช่างเถอะ
แม่กับพ่อก็ว่า ให้กันละเกื้อหนุนบุญแรง
แม่นายใจลง จากกรมวังจะส่งแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอย โซ โซ
ไปกันต่อที่ขอมาสามสิบยังเจ้า
อาขอถามสาวๆหน่อยอายุสามสิบ ยกมือหน่อย โอ้โหเยอะเลย สาวอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มาน้ำตาปริมปริ น้องอายุสามสิบ ห้าสิบโอ้โหยังสวย ยิ้มเป็นยังเป็นตังละน้องเอ๋ยเขาจะเอาดังเอาบวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยตาก็อวยยังมองตาแพ้ โอ้ใครเป็นว่า อายุมากแล้ว สี่สิบห้าสิบยังแก้วแม่แก้วเสียจนนาที แม่เราเนื้อตังละน้องเอ๋ยมาบัดเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยจะเต็มสองหยิบหลายสิบยังสวย
โอ้สวยทุกสิ่ง
เอามารวมกันเลยหลายสิบไปเลย ผมไม่หากินอะไรเนาะหลายสิบไปเลย ขอใครจะเชื่อ อายุมากแล้วหลายสิบยังแก้ว และแก้วเสียจนนาที ก้าวเลือดหนักและน้องเอ้ยมาบ้านเราตอนสามสิบ โอ้ยแก้มสองหยิบ ห้าสิบโอ้โห ยังสวย
ไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยถามข่าวถามข่าวถามอายุแล้ว
ห้าสิบก็ไม่ขายไม่ยังรอไปเลย
มาตรงไหนคะ
มาตรงไหนก็หอมตรงนั้น
เรียกเรื่องเร่ไร บอกเรื่องไรบอกทางชาวโช เสียงกริ่งกริ่งลุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไร่ไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองใต้ การพูดการจาก็ข้าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า
พ่อกินได้อยู่ด้วยล่ะ
เกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายไม่ใช่
โอ้กำลังประกาศเด้อ
ถ้าอยากรู้ตัวเปิดลังรัวเข้าชมกันได้ เราจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
ทาแป้งรอครับบทเพลงเก่าๆของสิริรานิยากร
ถ้า ถ้ากับพวกไม่หอมแป้งนี่แหละจะเอาแป้งอยู่หน้า
เออเป็นห่วงกันเลยเนาะเมื่อนี้เนาะ
สุดยอดสาวบ้านม่วงนะ
เรียกเรียงเร่ไร บอกเรื่องไรกล่อมสาวชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งรุ้งที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไร่ไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองใต้ การพูดการจาก็ข้าแก่เพราะท่าแท้ของเรา
เอาเยอะ
ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า
กินได้อยู่ยังวะ
น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ
ภาษา
ถ้าอยากรู้
ไม่เป็นผู้ชายเห็นไหม
เปิดรัวเข้าชมกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะหาคู่ รอ
อาแป้งเหรอ
แต่งตนแต่งตัวอาบน้ำทักแป้งกัน
แป้งรอเด้อ เยอะ โอ้โห
หมดรอบหันหลังขึ้นมองเก่าสากล
หมดรอบ ขอบคุณสำหรับทิปให้น้องนางหางเครื่องนะครับเออนี่แหละเขาจะมาเต้นรำวงเป็นนะครับเออ
เต้นเป็นที่แบบเนี้ย
ซุ้มให้ทิปเนี่ยซุ้มเต้นรำวงเป็นตัว
เอาหัวหน้าอาบอีกสักรอบไหม
โอ้ มันอย่างนอกบาทเนาะ
รถหมายเลขทะเบียนเก่านี่แหละเพิ่นบ่มาจากเรื่อง
โอ้ โหเจ้าของคนกำลังมวนอยู่
ครับ
หมายเลขทะเบียนขอไข่ยอยักษ์สามเจ็ดห้าศูนย์ สกลนครนะครับเลื่อนรถให้ด้วยนะครับ ขอไข่ยอยักษ์สามเจ็ดห้าศูนย์ แม่นยังบอกไทยมันบริษัทเป็นไรเลย
ครับอ่า
ถูกต้องเนาะ
ครับผมกรุณานะครับขยับรถอยู่ด่วนนะครับตอนนี้รถของท่านเหยียบแบงค์พันอยู่นะฮะ
ว่าว่าว่าไปต่อไป
เราจะเอาแบงค์พันครับ รอบต่อไปนะครับรอบต่อไปนะครับท่านผู้ใหญ่ชัยยายุสิไหนยุสิไหนยุสิเลอร์ครับ ผู้ใหญ่ชัยยาเมื่อระบอ
ยังยังยังเดี๋ยวขึ้นมา
ชัยยาปันเศษนะครับพร้อมด้วยทีมงานท่านนะครับขอมานะครับ ต่อไปนะครับ ท่าน ไทยถนอมนะครับ ถามบุตรละครนะครับขอมาผู้หญิงหน้าเงินนะครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชัยยาเป็นขอสามชาเด้อ
ขอมา ได้เมื่อได้เมื่อขอมาเลย
สาธารณสุขสาธารณสุขอำเภอบ้านม่วงนะครับขอบัวลอยโอ้โห
บัวลอยกับบัวลอย
เออเอาได้หมดนะครับ
มาเลย
เดี๋ยวจัดให้นะครับทุกผลงานเพลงที่ขอมานะ
อบตดงมะทองใต้ขอพวงมะนาว
พวงมังนาว
ท่านโชคปัญญาสจโชคปัญญาเมื่อวานท่านก็ทำบุญอีกหนึ่งหมื่นบาทนะครับโชคปัญญาอยู่ใสท่านสจ
ตกปัญญา
ขอมาสามรอบนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่ะโอเคจัดให้เลยจานเถาพวงมะนาวผู้หญิงหน้าเงินนี่แหละแล้วก็บัวลอยตามที่ขอนี่แหละ